อืม
ทุกวันครับ เบิ่งมีตัวหมอมีอยู่ ที่ด่านที่ผมจำ ยัง
จัดครับ
ที่ด่านนี่
ประเทศใด
โซนยุโรป
ติดเชื้อจากโควิดนี่
มันก็บ่รุนแรง
ไอ้ด่านพรมแดนมุกดาหารนี่ควบคุมโรคมุกดาหารนี่มีการควบคุมของฝีดาษลิงยังไงครับ
ในช่วงนี้ก็ตามข่าวก็มีการระบาดอยู่ในโซนของยุโรปนะครับ แต่ว่าทางเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเนื่องจากว่าเป็นด่านเข้าออกระหว่างประเทศที่มีการเฝ้าระวังควบคุมเข้มอยู่แล้วในเรื่อง โรคภัยต่างๆนะครับในกลุ่มที่เราคัดกรองโควิด -19 ตอนนี้ ในช่วงที่มีการวัดอุณหภูมิผู้เดินทางนะครับเราก็ให้เจ้าที่เราเนี่ยดูมือแล้วก็ผื่นคันนะครับว่ามีอาการเหล่านี้หรือไม่นะครับมาเข้าข่ายนะครับแต่ถ้ากลุ่มที่เป็นพวกฝรั่งแอฟริกานะครับหรือว่ามาจากในโซนยุโรปเราก็ เฝ้าสังเกตอาการเฝ้าระวังนะครับรวมถึงในต่างประเทศที่สปป.ลาวแล้วก็ติดตามนะครับว่ามีการแพร่ระบาดหรือไม่นะครับ
ของทางเรานี่มีการเขามีการฟังข่าวยังไงเป็นยังไงครับ
ทางลาวก็ยังเขาก็มีการเฝ้าระวัง ใน ยังคือว่ามันยังไม่มีการระบาดนะครับ
แสดงว่าเขาก็ติดตามข่าวสารทางของเราใช่ไหมครับ
ครับ ครับก็มีการติดตามครับ
อยาก ฝากให้ประชาชนให้ระวังโรคนี้ยังไงครับ การประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับรู้เกี่ยวกับฝีดาษลิงยังไงครับ
ครับอันนี้ก็ต้องรับรู้เกี่ยวกับอาการป่วยที่เป็นนะครับ ว่าจะมีการมีจุ่มคันมี เริ่มต้นมีอาการยังไงนะครับ แล้วก็ เมื่อเป็นตุ่มคันแล้วนะครับ เราจะ ต้องไปพบแพทย์ยังไงนะครับ
ถ้าสงสัยว่าเป็นผื่นเป็นอะไรขึ้นให้รีบมาพบแพทย์
ครับ ให้รีบครับ
จะได้วินิจฉัยโรคใช่ไหมครับ
เฝ้าระวัง ครับ